สวัสดีและยินดีต้อนรับโจรสลัดทั้งหน้าใหม่และหน้าเก่าทั้งหลายที่เข้ามาดูคลิปกันด้วย ซึ่งวันนี้ตัวผมบีโกดจะเข้าไปฝึกฝนเพื่อเป็นโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่แห่งโลก Blox Fruits มั้ง ซึ่งจะเป็นยังไงไปติดตามดูกันเลยครับ หลังจาก part ที่แล้วผมก็ได้มายัง New World พร้อมกับเหลี่ยมจัง Channel Oh my god หลังจากนั้นพอผมได้เข้ามา มันก็ถึงเวลาแล้วที่เราต้องไปฟาร์มเวล และตอนนี้ผมก็ stream อยู่นะ เป็น footage ที่ได้มาจาก stream นะ ถ้าเกิดใครอยากดู stream ก็สามารถเอ่อสมัครสมาชิกได้นะ stream ย้อนหลังมีอยู่ในระบบสมัครสมาชิกและช่องเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้ว และผมก็ไลฟ์ทุกๆวันที่ว่างนะ ถ้าเกิดไม่ว่างก็ไม่ไลฟ์ก็กด sub กันด้วยล่ะ หลังจากนั้นผมก็ได้ไปคุยกับพ่อหนุ่มหน้ามนคนหลายใจ เขาได้ให้ quest มาว่าไปกำจัดไรเดอร์แปดตัวไส้กรวก และฉันจะให้เงินแก หนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบ แบลีพร้อมกับ อี เอ็กซ์ พี แปดล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นผมก็ได้ตอบรับคำขอนั้น และผมก็ไปฟาร์มเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ผมในฟาร์มในเซิร์ฟ public ซึ่งผมก็ได้โดนลูบคลำอย่างหนักหน่วงทำให้ผมรู้สึกว่า oh shit ทำไมกูมันอ่อนแอจริงๆ ในขณะที่กูเลเวลเจ็ดร้อยผมเลยใช้วิธีแกนแก้เกมด้วยการซื้อเซิร์ฟวีแล้วเข้าไปฟาร์มในเซิร์ฟวีเลยละกัน พอเข้ามาในเซิร์ฟวีพี่ก็คิดว่ากูควรจะทำอะไรเป็นอย่างแรก ซึ่งที่พี่คิดได้นั้นก็คือ เช็คผลก่อนว่ามีผลอะไรดีๆไหม ซึ่งพี่ก็ได้เลื่อนดู แล้วก็ปรากฏว่าผลแม่งเกลือชิบหายเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอรอบใหม่ละกัน หลังจากที่พี่เช็คผลเสร็จเรียบร้อยแล้ว พี่ก็ได้ทำการไปรับ quest กับพ่อหนุ่มหน้ามนคนหลายใจ เหมือนเดิมจะได้แข็งแกร่งและกล้ามโตสักที ซึ่งพี่ก็รับไปแล้วก็ฟาร์มพวกไรเดอร์จนเลเวลเจ็ดร้อยยี่สิบสอง แล้วพี่ก็คิดขึ้นมาได้ว่า โอ้ถึงเวลาที่เราต้องไปสุ่มผล เพื่อจะได้ผลดีๆ มาใช้แทนผลสายฟ้า พี่ก็เลยเดินทางไปยังคาเฟ่ซึ่งอยู่ด้านหลังของกำแพงเมือง พี่ก็เดินไปแล้วทำการสุ่มผล ซึ่งผลที่ได้นั่นก็คือ Smoke Fruit นะ ก็ผลควันนั่นแหละ พี่ก็ได้ทำการไปเก็บมันไว้ในกล่อง หลังจากนั้นพี่ก็ฟาร์มกับพวกไรเดอร์จนเลเวลเจ็ดร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ไปรับ quest ใหม่ เพราะ quest ใหม่รับได้แล้ว นั่นก็คือกำจัดทหารรับจ้างจากชนเผ่าสบาตาน ทั้งหมด แปด ตัวแล้วก็เงินเพิ่มขึ้นนิดนึง นั่นก็คือ หนึ่งหมื่นห้าร้อย เบลีแต่ที่เพิ่มเยอะขึ้นมานั้นก็คือ อี เอ็กซ์ พี จาก แปด ล้านเป็น เก้าล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น เอ็กซ์ พี ว้าวมันเยอะมากให้ตายสิหลังจากนั้นพี่ก็ฟาร์มไอ้พวกนี้ประมาณสิบล้านกว่ารอบจนเร็วขึ้นมาเป็น
เจ็ดร้อยสี่สิบห้าเองไอ้เหี้ย บ้านะทำไมน้อยอย่างนี้
แต่ทันใดนั้นเองก็มีการ เกิดระเบิดพิษของโรงงานของ พวกนักวิทยาศาสตร์พี่เลยต้องไปหยุดการระเบิดนั้น ด้วยความสามารถทั้งหมดที่พี่มีพี่ได้ใส่ skill ทั้งหมดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แม่งเหมือนเดิมระเบิดเพราะพี่แม่งกากเกินไป หลังจากนั้นพี่ก็ไปฟาร์มต่อจนเลเวลเจ็ดร้อยสี่สิบหกแล้วรู้ไหมอะไรเกิดขึ้น มันก็คือ ได้เราเปลี่ยนผลใหม่แล้วล่ะ ซึ่งผลที่พี่เรียกก็คือ ผลสั่นของโอยาชิที่มีราคาถึงหนึ่งล้านเบลีพี่ทำการกดซื้ออย่างรวดเร็วหลังจากนั้นพี่ก็เอาผลกุละนี้ไปฟาร์มเวลพร้อมกับ mastery จนได้เลเวลเจ็ดร้อยห้าสิบและมันก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องไปสู้กับบอสตัวแรกของ New World นั่นก็คือ Diamond ซึ่ง quest ของมันได้ให้เงินเราถึง สองหมื่นห้าพัน เบลีพร้อมกับ เอ เอ็กซ์ พี อีก สิบสองล้านห้าแสนโอ้ยจะไม่ทำก็ไม่ได้พี่ก็ทำการรับ quest และไปสู้กับไดมอนด์แต่ก่อนที่เราจะไปสู้นะเราต้องเดินทางไปหามันก่อนซึ่งมันได้อาศัยอยู่ที่ ทุ่งดอกทานตะวันแล้วพี่ทำการเดินทางไปพร้อมที่จะเอาเมล็ดดอกทานตะวันมันออกจากหน้าหลังจากนั้นพี่ก็ใช้ yoru และผลสั่นสะเทือนนั้นขยี้ขยี้ยูให้แหลกคือแล้วก็ทำการปิด quest ไป หลังจากนั้นพี่ก็ฟาร์มไอ้บอสทานตะวันนี่จนเลเวลเจ็ดร้อยหกสิบห้าและ mastery ของเราก็ได้ครบทุกอันแล้วแต่พี่รู้สึกเหมือนว่า เราขาดอะไรไปอย่างหนึ่งพี่เลยทำการเดินทาง กลับไปยังโลกหนึ่งกับกัปตันนักเดินเรือที่มากประสบการณ์ และนี่ คือต้นกำเนิดของ โจรสลัดที่มีค่าหัวสูงถึงเออเอ่อหกแสนเจ็ดหมื่นสองพันเบลีเออใช่แหละใช่แหละ และอ่อนแอที่สุดในทะเล Blox Fruits นั่นก็คือ โอยาชื่น
วันพีซนะ อ่ะฮะอะมีอยู่จริง